ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับ วันนี้จะออกทัศนวิจารณ์นะครับ มวยรักมวยชอบศึกเพชรยินดีนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องทูเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หากท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มมวยพักยกนะครับ ในกลุ่มก็มีราคาให้ดูฟรี มีข้อมูลมีเลทก่อนชกนะครับ ให้ดูฟรีนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ กลุ่มมวยพักยก สองสี่ นะครับ เป็นระบบฝากถอนออโต้นะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้จัดให้ สาม ตัวเน้นๆนะครับ เอาไปแทงสเต็ปกันได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่อยากจะไปแยกมวยเดี่ยวก็เอาไปเล่นได้นะครับ กับกลุ่มมวยพักยกของเรานะครับสำหรับมวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่งก็จัดหัวไปเปิดหัวไปที่คู่ที่สองเลยนะครับ ก็จัดไปทางด้านเจ้าขุนหารไกรศิระบ็อกซิ่งยิมนะครับ เป็นมวยเข่าจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับ นอกได้ในดี แล้วก็ตัวที่สองก็จัดไปคู่ที่สามนะครับ จัดไปที่ทางด้านเจ้าเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทย เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวานะครับ เตะหนักต่อยแรง ไอ คิว มวยสมองมวยดี แล้วก็อีกหนึ่งตัวจัดไปคู่เอกในรายการเลยนะครับ จัดไปทางด้านเจ้าฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับ เป็นมวยบู๊สู้ดีสำหรับหนึ่งตัวเน้นๆจัดไปที่เจ้าฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ